สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาตู้เนาะครับ เอฟ ซี โรงเรียนข่าวว่ารวยยกช่องครับ ถูกทั้งบ้านบ่ถูกแต่ลักหัวครับบ่ถูกแต่ลักหัวเนาะครับเนาะอยู่ทางยโสแม่นบ่ครับนาตู้
ครับ
พี่น้องมายามปีใหม่ครับ เอฟ ซี นาตู้บอกเลขฝันเลขดีว่าแม่มาหาครับมาบอกเลขสามตัว สองศูนย์เก้า แล้วก็ล่างหาหนึ่งครับเลขล่างห้าหนึ่ง กับมีโชคใหญ่เพิ่นว่าเมื่อนี้พี่แม่มาหาอีกแล้วครับ เดินขึ้นมาบนบ้านเลยครับย่างขึ้นมาในบ้านนี่แหละหลังนี่แหละครับ เอฟ ซี นี่ มากระซิบข้างหูบอกเลขจะๆครับสองตัวเนาะครับเนาะ ปะทะกับบ้านเลขที่สามตัวครับสิเป็นตัวไหนครับนาตู้ของเฮากับพร้อมแล้วครับเด็ดๆว่าสั่นให้รวยเลยบ่ครับนาตู้
ครับ
เอาไปถามนาตู้กันครับ สวัสดีครับนาตู้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
ครับผม ฝันแนวไหนครับนาตู้เว้าสู้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยฝันว่า ผีแม่มาบอกเลขกับผีไร่ผีนามานำกันครับ
ครับผม พี่
มา บางบางปีใหม่เพิ่นก็เคยมาบอกครับ กับ ผีไร่ผีนากับพ่อแม่ผู้มันตายไปมาบอกมานำกันกับเจ้าที่เจ้าทางนั่นน่ะ
ครับผม
มาบอกว่าให้ พวกหมู่ว่าตายโสคำเขียนแก้วนั่นอยากให้เขาเจ้ามีโชคมีลาภก็เลยมาบอกว่ามาเข้าฝันบอกว่าให้ ให้ไปส่องกบอยู่โอ่งนั่นนะครับ
ครับ
กบอยู่โอ่งก็มีอีหลีครับ ไปส่องเบิ่งกับ
ครับ
พ่อแม่ก็เลยว่า ให้ซื้อเอาซะให้ซื้อเอาเด้อเลขนี่ สองศูนย์เก้าครับ
สองศูนย์เก้างวดที่ผ่านมานี่
ครับงวดที่ผ่านมา
อู้สามตัวได้ครับ
ครับสามตัวด้วยสองตัวมันก็บอกคือกันเพิ่นบอกหาหนึ่ง หาหนึ่งก็
หาหนึ่งก็ถืออีก
ถืออีกครับพวกยโส คนยโสครับมาจากคำเข็นแก้วนั่น ถือกันหมดบ้านครับ
อืมครับ
เขาเจ้าว่าบ่ถือตะลักหัวถามเขาเจ้าถือว่าระเด็กบ่ถือตะลักหัวว่าซั่น้
โอ ยสองศูนย์เก้ากับหาหนึ่งนี่
ครับถือฮอดพยาบาล
พยาบาลก็ถือ
<laughs> ครับพยาบาลยโส
เอ้ยครับเอาให้เอฟซี
สืบสนั่น
ให้ เอฟ ซี ของบ่าวแอมเราทงรวยในเด้อมื้อนี้งวดนี้เนาะครับเนาะวันที่สิบเจ็ดนี่ สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ค่ะ
ฝันแนวไหนครับบาดนี้
งวดนี้เพิ่นก็มาบอกอีกครับ
มาบอกอีกแล้ว
อืมผีเจ้าผีไร่ผีนากับพ่อแม่มานำกัน
ครับ
ถ้าอยาก อยากมีเงินใส่ให้ซื้อเอาเด้อเด็กเพิ่นว่า
ครับผม
ซื้อเอาเท่าไหร่ล่ะว่าซั่นสามแปดกับสองเก้าเพิ่นว่า
สามแปดกับสองเก้า
ครับผม
สามแปดสองเก้า
ครับ สามแปดแล้วก็สองเก้าเพิ่นเว้าต่อกันไปเลยบ่ครับหรือเว้าเว้นวรรค
ครับเว้าต่อกันไปเรื่อยครับ
สามแปดสองเก้านั่นละว่าซั่นบ่
ครับ
อืมครับผม
เด็กไปบ่ไกลดอกเพิ่นว่า
ครับ นี่ไปบ่ไกล
ครับ
ครับผม เพิ่นมาแนวไหนครับเพิ่นมาจังไดเพิ่นจังมาบอกนี่
โอ้ยเพิ่น มา จาก มาจากทงไห้มาจากทงหน้านี่ละมากับ ผีไห้ผีหน้านะเพิ่นย่างขึ้นมาจากไห้หน้าขึ้นมาเทิงเฮียนหาผมน่ะ ผมนอนน่ะ
ครับ ครับ
ผมนอนอยู่ เฮ็ดหยังน่ะคุมื้อนี่โอ้บ่ได้เฮ็ดหยังนะรอหาขายปิ้งไก่ผมก็เลยว่า
ขายปิ้งไก่
เออขายปิ้งไก่ใหม่ละสิบบาทเนี่ยเลยว่าขายยากอยู่นะขายยากแน่เลยว่า
ครับผม อืม
ลำบากลำบนคำว่าสักซื้อเอาที่ละเด็กเพิ่นว่า
ว่าแนวนี้
ครับสาม สามแปดกับสองเก้าเพิ่นว่าซื้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
ครับ อืม สามแปด กับ สองเก้า เนาะครับเนาะ
อืมจำได้ว่าละเด็กสิบอกจำได้ว่าละเด็กนั่น จำได้อยู่ถ้าจำได้แล้วเฮาก็สิออกเมื่อได้บาดเพิ่นว่านะผมก็เลยหูเมียครับบาด
อืมครับ หูเมียเลย บ้านเลขที่ตัวใดล่ะครับเพิ่นขึ้นมาทางบ้านนั่นนะครับ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
หนึ่งเจ็ดเก้า เอาเขียนนำแหน่เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาทางบ้านเลย เป็นเลขสามตัว เขียนไว้ซื่อๆดอกครับบัดห่า เอฟ ซี ถามเนาะครับเนาะ แต่อายุพ่อแม่กับอันนี้ก็ถือบ่เกี่ยวกันดอกที่เพิ่นเสียไปแล้ว เพราะว่าเพิ่นบอกเลขแล้วเนาะครับ เอฟ ซี สิเกี่ยวก็ต้องกับบ้านเลขที่นี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาเทิงเรือนเลยบ่ครับน้าตู้
ครับ
ได้ยินชัดเจนเลยเสียง
ชัดเจนเลยครับ
อันนั้น เออ เนาะครับเนาะ นี่เด้รูปอันคุณแม่ที่เพิ่นเสียไปเนาะครับ คุณแม่น้าตู้เนาะ
ครับ
นี่ครับติดอยู่ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ลูกแม่
นี่ คุณแม่ครับให้เราไป อยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นละเนาะครับเนาะ ไปดีถึงสุขแล้วเรา เพิ่นเอาบุญใหญ่มาฝาก ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งว่าสิได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เนาะน้าตู้เนาะ
ครับผม
นี่น้าตู้เพิ่นก็โอ้อากาศหนาวเพิ่นว่า แต่ก่อนมันก็ขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่กรุงเทพพุ่นน่ะครับ เอฟ ซี โควิดมาก็เลยมาอยู่บ้านครับ เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับน้าตู้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณค่ะ
ครับผมตัวเลขของน้าตู้ของเฮาครับ สามแปดครับสามแปดแปดสามหรือว่าเก้าสองสองเก้าเนาะครับเนาะบ้านเลขที่นี่ก็ต้องหนึ่งเจ็ดเก้าครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ